เราจะสาธิตวิธีการล้างหัวฉีด นะครับ แบบง่ายๆนะฮะ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือล้างหัวฉีดนะฮะแต่ก็ได้ระดับหนึ่งนะฮะ อันดับแรกนี่อันนี้ที่เห็นอยู่เป็น หัวฉีดนะครับ ที่เราแกะมาจากเครื่อง Volvo นะฮะ แกะมาจากเครื่องยนต์นะฮะที่เราสั่งเข้ามา ทีนี้วิธีการล้างหัวฉีด นะฮะอย่างที่เห็นก็คือ เราใช้ เข็มหลอดเข็มฉีดยาเนี่ยนะฮะ ใส่น้ำมันเบนซินดูดน้ำมันเบนซินแล้วก็ฉีดเข้าไป ที่ในรูหัวฉีดก่อนนะครับ นะฮะ แล้ว เดี๋ยวเราจะใช้ลมเป่าล้างนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันตอนเราฉีดเข้าไปเนี่ย เราก็ใช้ ตัวซ็อกเก็ตจ่ายไฟให้หัวฉีดเนี่ยต่อกับแบตเตอรี่แบบง่ายๆนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ลมเป่าล้างให้น้ำมันเบนซินเนี่ยออกไปล้าง นะฮะที่มันคาอยู่ในรูหัวฉีดออกครับ นะอย่างที่เห็น แล้วก็ทำซ้ำหลายๆครั้งนะครับแบบนี้ ในขณะที่เติมจะสังเกตเห็นว่า เราจะต้อง ค่อยๆกดซ็อกเก็ต จ่ายไฟที่หัวฉีดนะฮะจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าที่หัวฉีดเพื่อให้ หัวฉีดยกนะฮะ ยกแล้วก็เปิดขึ้นเปิดลงเป็นจังหวะนะฮะเพื่อให้น้ำมันไหลเข้าไปที่รูหัวฉีด เสร็จปุ๊บพอเสร็จแล้วเราก็ใช้ กดซ็อกเก็ตเพื่อให้หัวฉีดยกนะฮะจะได้เป่าใช้ลมเป่าล้างขี้ผงออกครับ ครับ จบแล้วครับครับขอบคุณ